สวัสดีครับผม FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องบ่าวเตียงทอง ตอนนี้ก็เลยสงกรานต์มาหลายวันแล้วครับผม ก็มี FC หลายท่านมาคอมเมนต์ทวงถามผม ส่งอาหารหมาไปทางไหนครับว่างั้น ส่งอาหารหมาเพิ่มไปทางไหนว่างั้น FC เนาะ และอีกท่านก็บอกว่าลุงป่องกินอาหารหมาได้แล้วว่างั้นเนาะ คือผมพนันกันไว้ไง หากใครได้ดูเนาะ ทีนี้ล่าสุดบ่าวเตียงเนาะ เขาก็ช่วยคนปกติครับผมเนาะ ช่วยไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้ามมามุกมาอะไรมาทำธุระพาลูกมาเที่ยว ลูกเมียมาเที่ยวเนาะ และล่าสุดไปกว่านั้น ก็มีเจ๊ใหญ่ใจดีนะ มาเอาน้ำปลาแดกหรือว่าปลาหลา มามอบให้นะพี่น้อง มามอบให้ไปแจก มอบให้สายบุญไปแจกนะ เดี๋ยวไปดูคลิปนะครับผม แล้วก็ฝากถึงลุงด้วยนะครับผม ลุงแมลงป่องพยองเดชหรือว่าลุงป่องเนาะ นัดกันไว้ยังไงก็อย่างนั้นนะลุง อย่าผิดคำสัญญาหรือสัจจะนะ แต่ผมก็จะให้โอกาสลงถึงสิ้นเดือนแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นไปยังไง ให้ลุงคิดทำคลิปออกมาโต้ผมนะ พอผมทำคลิปหนึ่งก็เห็นลุงเงียบ หรือว่าลุงยังรอเวลาอีกเนาะ ต้องดูเวลาอีกใช่ไหม ต้องรอเวลาอีกเพิ่มใช่ไหมหรือยังไง เดี๋ยวผมเลทให้ แต่ที่สำคัญคือเพชรดีกรีนะลุงนะ เพชรดีกรีถุงหนึ่ง 500 กรัมนะ โอเคครับผม ไปดูคลิปล่าสุดเลยครับผม
นาดโอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
มาหมานแต่มาต้มต้มเย็นเลย
ว่า เนาะคักแน่ดีนี่
จะเป็นยาเพิ่นยังว่าเอาไปฝากแน่ว่าซั่น
โอ
น้องก็เฮ็ด้ดีดีเพิ่นว่าแค่นี้อันเฮ็ดแบบไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนั่นก็ไปโปรโมทนำดอกล่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
บอกว่าดีหลายว่าซั่นดอกยายเพิ่นยังอยากให้เอาไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นเห็นเบิ่งติดตามตลอด
จ้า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 
ช่องซันเนียวนะว่าซั่น แต่ก็บ่ฮู้ดอกภาษาเราเฝ้าอยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้มาหาสิแพ็คมาใส่เด็ก
โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ยเนาะ
ถ้ามีเวลาก็ไปโรงงานเด้อไปกินข้าวนำเอื้อย
ครับครับผมครับผม
เอาขึ้นเลยบ่
มาหลายคนอยู่ครับสองขั้นนี่เมนเบิดเลยมาเมนกับครั้งแรกกับอาทิตย์มานัดกับเอื้อยไว้แต่กับมันครั้งแรกว่าจะพาลูกไปสวนสัตว์แต่ว่ามาค่ำแล้วครับบ่ท่านจ่อย
อันนี้ก็สิไปดูดีว่าอยู่อันนัดพบไปกินข้าวนำกันบ่เอ่ยเลยชวน
อ๋ออยู่ใส่ครับ
นัดพบริมโขงน่ะร้านนัดพบ
อ๋อ
ก็เลยว่าพอดีแล้วสิมาพอน้องสิเอาอันปลาแดกไปให้น้องเฮ็ดบุญนำ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องชาย
โอ้ย
เบอร์รี่
รอเด็ตัวจริงมีแต่ผู้รอๆเนาะ อันไหนเอ้ยเอาขึ้นเลยบ่
ได้จะมานักรถด้วย เอาขึ้นเลยก็ได้ครับ
เอาไป
เดี๋ยวผมไปเอารถผมมาพี้ก็ได้เนาะ อ๋อ ครับ ครับ เอา สวัสดี สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
หัวอีก
ไป เปียก เปียก ได้ อ๋อ
ครับ
ครับ แม่นครับ
อันเกิดการขายของอยู่รังสิตก็เป็น
โอ้ โอ้ สิบ่มา ไปซื้อของตลอดเลยตอนนี้
ไปซื้อลูกชิ้นก่อน
โอ้ ครับผม เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งปลาแดก โอ้ ปลาร้า ปลาแดก ปลาแดกแซ่บหลายเลยเนาะ อ๋อ แบบพี่น้องเอ้ย แบบเอาแบบง่ายๆ ลูก บ่ต้องคิดหยังมากมาย แซ่บหลาย 2 4 6 8 10 12 ปลาโท้ โหลหนึ่งนี่
แม่น
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ปลาแดก
อ๋อ ของแท้ เบิ่ง ความเข้มข้นแฮงนะพี่น้องเอ้ย ป้าเนาะ
ปลาแดกปลาปี มันจะหอม
คิดเห็นแต่เรื่องกินเนาะ
กินครับ ใช่แล้ว มาเบิ่ง มาเฮ็ด เฮ็ดกิน มา
โอ้
โอ้ นี่แหละ เจ้าจะเจ๋งไหม เราเบิ่ง เราเบิ่งว่า โอ้ย ของบ่มีกินก็บ่มีกินแล้วเรา
ครับผม
พี่น้อง พี่น้อง แต่ว่าอยู่ไอ้
อ๋อ จำปาสักบ้าน
ปากเซ
บ้านน้อง
บ้านนี้หยังล่ะ ไอ้เราเป็นผู้
โอ้
ออกไปจากนี่ประมาณ 10 โลนี่ล่ะ
โอ้
แต่จำบ่ได้คือกัน บ่ได้ไปนะ
จำชื่อบ่ได้เนาะ
ชื่อลูกก็ชื่อตีบ
อ๋อ ครับ
ตีบกับชื่อหยังวะ
ว่าชื่อหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้าน
จำได้อยู่บ่
เมือง ชื่อหยังก็บอก
เมืองก็จำได้บ่
ชื่อบ้านชื่อเมืองจำได้นะ เออ แก่นๆ หยังนะ
ลูกก็จะไปนั่นนะ เรื่องของทาง
ไปฮอดข้ามสะพานไป ข้ามขัว ข้ามขัวไปก็เลี้ยว เลี้ยวไปแล้วมันเป็นโค้งอะไรอย่างเงี้ยไปประมาณ 10 โล 10 กว่าโลนี่ล่ะ เอาสี่บ่ครับ
อ๋อ
โอเค ไปครับ โอ้ย
อ๋อ
เด็กบ้านมือ
เด็กตอนผมบ่
บ้านนี้ บ้านนี้แม่น้ำโขงเรามีประตูยิงไง
โอ้
แต่ลูกขายแพ็คเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก่อน
อ่ะพี่น้อง
100 กว่าบาท
100 ปลาย
บ่ถึงปลาย
อันนี้บ่ครับ
ร้อยกลาง
ก็ขวดมัน10 กว่าบาทได้เนาะ
ลบไปได้ขวด10 กว่าบาทไทย10 กว่าบาท12 13 บาทนี่ละ
โอ้ซื้อแห้งเลย
โรงงานขาย
บ้านเขาดิ
บ้าน
แห้งไหน
แห้งอะไร
บ้านเขามันแพง
ได้นี่แย่ไปเจ้าอีกแก้วที่ไหน
ตอนนี้ยังบ่เตียงยังว่าบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ยังไม่ได้ชิมฮะเนาะสิว่ามันแซ่บนัวมันก็ต้องกินก่อนน่ะนะเราต้องลองก่อนนะเขาสิว่าได้เต็มปากว่ามันเป็นแบบใด แต่ว่าในหน้าตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย ทาง เอื้อยกับอ้ายเพิ่นเนาะ เป็นเจ้าของโรงงานเองเลยบ่ครับโอ้ โอเคเอามา พี่น้องเอ้ย เนาะ ไปปิดก่อนก็ได้ครับ ครับผมครับผมโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น ก็มีน้ำใจลงมาลงพี่ก่อนก็ได้ลูกเอ้ยลูกก็นอนลูกสาวหลานอน ครับผม เป็น ครั้งแรกเพิ่นให้บ่เตียงอะนะ ไปหาไปเอาอยู่โรงงาน แต่ว่าบ่เตียงก็บ่มีเวลาไปเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยนะทั้งเอามาให้บริจาคไปแจกคนเนี่ยก็ยังเอามาส่งเขาที่เขาขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเอ้ยครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปหมด
ได้ได้ได้มามามาพี่ก็ได้ได้มา
เด็กๆไปทั้งบุญเด็กทั้งนา
ครับผมครับผมมามามา
นี่แหละน้องหลานี่ มาน้องหลามารับมอบเนี่ย
มามาพี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันรู้สึกว่ามัน
ทางไหน
ว่ามันเสียงๆนิดนึงเห็นอยู่บ่
ครับ
แม่นมันเห็นต้องถ่ายตรงๆ
แห้งแห้งเด้อลำด้วยลำด้วยเด้อน้องหลาเด้อมาเฮ็ดบุญจะให้ได้บุญนำเด้อน้องหลาเด้อสาธุ
โอ้ยสา
สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมามีความสุขเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเด้อน้องหลาเด้อเฮ็ดบุญก็ให้เขาได้บุญให้ได้เงินให้ได้ทองนำให้ทำมาค้าขึ้นได้บาดนี้
แทนที่เขาสิอวยพรให้เราอวยพรให้เฮาด้วย ถ้ามารับของเพิ่นเพิ่นถึงอวยพรให้พ่อโอ้ย
ก็ดีใจนำทั้งโรงงานปลาแดกแซ่บเมืองอุบลกะดีใจแล้วก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นอยากให้พี่น้องทั้งฝั่งลาวได้กินว่าปลาแดกมันแซ่บบ่ปลาแดกอุบล
เอาเอ้ยมาดูบนผมบ่
มาแต่อุบลพุ่นแหละอยากเฮ็ดนำน้องหลาย
คุย อันผมเข้าใจว่าอุดรบ่แม่น
บ่นี่อุบลนี่โรงงานปลาแดกแซ่บเมืองอุบลเท่านี้ ใกล้ๆนี่รถเฟ่เพราะก็สิมีพี่น้องอยู่ฝั่งเฟ่
เพราะว่าผมก็หากับน้องก็หาก็ขึ้นมาจากปากเซ่หาก็มาจากปากเซ่กำที่ข้ามไปช่องเม็กไปเอาก็ยังใกล้ๆเนาะ
อยู่ใกล้ๆพี่น้องก็อยู่นั่นเบิด
โอเคโอเค
มาหากันเด้อมายามเด้อมากินข้าวกินน้ำนะเพื่อนมาเป็นพี่เป็นน้องกันบ่เป็นหยังกับพี่น้องคนมุกดาหาร
เสีย เสียงคือเอ้าบ่
นี่ดิ
เสียงคือคนปากเซ่เนาะเฮ้ย
มันบ่แม่น
ไปจำชื่อบ้านก่อน
เออ
เดี๋ยวไปถามบ้านชื่อบ้านก่อน
ครับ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 
แก่นๆนี่ล่ะ
มันได้เมียอยู่พูน
รุ่นประมาณนี้ล่ะประมาณสองเท่าเดี๋ยวนี้ก็จะประมาณ40ประมาณเพราะว่าคู่ไอ้พ่อน่ะเป็นคู่พ่อใหญ่อยู่นี่ไปได้ เมียทั้งพูดบัดนี้ก็มีลูกมีหลานมาหลาย
ย้อนว่าบางคนก็กินเกียร์บ่มีปลาแดกกินว่าซั่น มันแม่นบ่
มันแท้แน่นอนครับเอ้ย ขนาดเกลือก็ยังบ่มีเงินซื้อนะครับ อันนี้ปลาแดกนี่มันแพงเด้ครับ
นั่นแหล้ว
เพราะว่าอยู่เมืองลาวเฮานี่ เว้ากันตามตรง มันยังบ่ค่อยมีโรงงานผลิตอีหยัง บ่ค่อยมีดอก แต่ว่ามีแต่นำเข้าทั้งสิ้น มันก็มีเบิดทุกอย่างหั่นแหละ น้ำปลายังมีเบิด แต่ว่ามันแพงบัดนี้ ครับผม
โรงงานนั้นมันต่อมือไปเนาะน้อง
แม่น ทุกอย่างหั่นแหละ
ขายไปเนี่ย
แม่น มันมีเบิดทุกอย่าง ของที่มีอยู่ไทยอยู่ลาวมีเบิดทุกอย่าง แต่มันแพง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อจากต้นทุนเนาะ
แม่น
ค่าใช้จ่ายเขาเนาะ
แม่น เพราะว่าคือนำเข้า เฮานำเข้าหลายๆ เนี่ย มันก็ต้องเสียภาษี แล้วก็เพิ่นก็เอาไปขายก็บวกกำไรอีก มันก็เพิ่มขึ้นไป ก็ต้องเฮาก็เข้าใจเพิ่นนะ ครับ แต่ว่ามัน
เฮ็ดบุญนำกัน
ครับผม
ให้ได้บุญเจ้าน่ะ
ครับผม
ให้ร่ำให้รวย
โอ้ อย่าฟ้าวเซาะ อย่าฟ้าวเซาะ
เอาครับ
เอาสิกลับเลยบ่
ครับ ครับ เพราะว่ามันนั่น
ใกล้ๆ นี่นะ
ผมมีแต่
สามีบอก
แม่น มีครับ มีแต่ข้ามนี่ไปนี่ก็ฮอดบ้านผมเลยครับ บ่ไกลปานใด
บ้านสิไปเล่นบ้าน
โอ้ ยินดีครับ ยินดีต้อนรับ
สิไปเล่นนำ แต่ว่าเจ้า
ไปได้เมียทั้งคุณ
อ๋อ
ไปครับ แต่ว่าออกไปไกล ออกไปเป็น 100 โล
อ๋อ
จักเมืองอีหยังดอก ไอ้จำชื่อบ่ได้คือกัน
เพราะว่าผมก็มีร้านค้าอยู่บ้านครับ ไปนี่ลองเบิ่ง เดี๋ยวผมสิซื้อนำเอื้อยก็ไปไว้ฮ้าน ครับผม ครับผม
แค่มีน้ำใจบอกเอื้อยก็ดีใจ คนเฮาบ่ได้ว่าเนาะ
ครับ ครับ
เฮ็ดในแชนแนลว่าซั่น
แม่น เห็นทั้งเอื้อยใจดีก็อยากสนับสนุนนั่นแหละเนาะ ก็อยากอุดหนุนเนาะ ก็เพื่อว่าสิโปรโมทให้พี่น้องเลยเนาะ
นี่นะ เอื้อยนี่แซ่บหลาย
โอ้ ยังบ่พาว่าดอก ทันได้ชิม
แม่นบ่
ให้ชิมผมก่อนพอแล้วจัง
มันมีสองสูตร สูตรหนึ่งเป็น
อ๋อ ครับผม
สูตรพรีเมียม
สูตรแบบใหม่ สูตรมันหวาน
อันนี้สิไปเอาดีมาฝากน้องอีก ดี ดี
เอา ช่างว่าแท้
ดีงัวน่ะ
อ๋อ มันสิบ่ขมคักปานหยังบ่ครับ
เอา ไอ้อีหยังก่อน เตียงทองทำดี เออ เห็นบ่ ตอนนี้ดี เอาอย่างนี้คนทำดีต้องสนับสนุนนะเนาะ
เอื้อยเบิ่งผมแต่โดนแล้วบ่
โอ้ย เนี่ย เอื้อยได้เบิ่งโดนแล้ว เอื้อยบ่ได้เบิ่งโดน โอ้ย
เออ
2 ปีติดตามแล้วอะ
มันบ่ขมแฮงดอก มันเป็นสี
โอ้ คักแล้ว
ทำดี เออ เนาะ เนาะ ทำดี เออ นี่แหละทำดี
ทำดีต้องได้ดี นี่ว่าทำดีต้องได้ดี
เนาะ เห็นบ่ เออ ดีวัวแซ่บหลาย
โอ้
โรงงาน
ใส่ก้อยเนาะ
แซ่บ เอาไปใส่ข้าวคั่ว ใส่บักพริก ใส่หอม
เลย วัวมันปรุงสำเร็จแล้ว
ปรุงแล้วเนาะ ต้มผมต้มลาบ
เพราะว่า โอ้
มันจะบ่ขิว
ของมักเลยแหละ
แม่นๆ มันจะหอม แซ่บๆ
เดี๋ยวให้ชิมก่อน จังว่าหัวแซ่บบ่แซ่บ ให้ชิมก่อน